อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เรามาพบกันกับคุณครูเปิ้ลในวิชาภาษาไทย โดยวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ สำหรับวันนี้ให้เราเปิดไปบทที่หก เรื่องตั้งเอ๋ยตั้งไข่ อ่าให้ลูกๆเปิดกันเลยนะคะ และเปิดไปในหน้า ห้าสิบ นะคะ เมื่อเปิดเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเรื่องตั้งเอ๋ยตั้งไข่กันนะคะ ว่ามีเรื่องราว และมีความเป็นมาอย่างไร พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านกันเลย ไปกันเลยค่ะ
ตั้งเอ๋ย ตั้งไข่ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับไข่มาเล่าให้ฟังด้วย ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ พลอยมาทำการบ้านกันลูก
พลอยขอเล่นเกมต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังสนุกเลย
ไม่ได้หรอกลูก อย่ามัวเสียเวลาตั้งไข่อยู่เลย
พ่อขาพลอยไม่ได้ตั้งไข่นะคะ
ฮ่าฮ่าพ่อไม่ได้หมายถึงว่าลูกตั้งไข่จริงๆหรอก มันเป็นคำเปรียบนะลูก
ยังไงเหรอคะ
ถ้าพลอยอยากรู้ก็มาทำการบ้านกับพ่อก่อนนะลูก แล้วพ่อจะบอกให้ฟัง
ได้ค่ะพ่อ ชัยโย การบ้านเสร็จแล้ว คุณพ่อเล่าเรื่องตั้งไข่ให้พลอยฟังนะคะ
ได้สิลูก แต่ก่อนอื่นพลอยบอกพ่อทีสิลูกว่าไข่มีลักษณะเป็นยังไง แล้วน้องๆคนเก่งล่ะครับ คิดว่าไข่เป็นยังไง น้องลองวาดรูปไข่ให้ดูจากเกมต่อไปนี้กันนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าไข่ในความคิดของน้องๆกับของพลอยจะตรงกันหรือเปล่า
ไข่เป็นรูปวงกลมค่ะ
ถูกแล้วลูก แต่ไข่บางอย่างก็มีลักษณะกลมรี เช่นไข่ไก่ พ่อจะวาดให้พลอยดูนะลูก
อ๋อ แบบนี้เอง
เอาล่ะ พ่อจะเล่าเรื่องตั้งไข่ให้ฟังนะลูก
ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล่มสิ้น ถึงว่าไข่ลมจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ
รู้ไหมครับว่าฝีมือหมายถึงอะไร ฝีมือหมายถึงความเชี่ยวชาญในการใช้มืออย่างศิลปะครับ
ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ
คำว่าอุตส่าห์หรืออุตสาหะ หมายถึง ความบากบั่น ความขยัน ความอดทน
ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่รำไรเอ่ย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงนิพนธ์
สารพัดหมายถึงทั้งหมดทั้งปวง เพียรหมายถึงบากบั่น ดึงดื้อหมายถึงดื้อไม่ยอมฟังเหตุผลครับ
ต่อไปนี้พลอยจะใช้เวลาอ่านหนังสือและเรียนหนังสือให้มากขึ้น และเล่นเกมให้น้อยลงนะคะพ่อ
ดีมากลูก ฟังเรื่องตั้งไข่แล้วเราลองมาอ่านพร้อมๆกันนะครับ พ่อชวนพลอยทำการบ้านแต่พลอยยังอยากเล่นเกมต่อ พ่อจึงบอกพลอยว่าอย่ามัวเสียเวลาตั้งไข่อยู่เลย พลอยอยากรู้ว่าคืออะไร พ่อจึงให้พลอยทำการบ้านแล้วจะเล่าให้ฟัง เมื่อพลอยทำการบ้านเสร็จแล้วจึงขอให้พ่อเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะฟังพ่อถามพลอยว่าไข่มีลักษณะอย่างไร พลอยตอบถูก พ่อจึงวาดรูปไข่ให้ดูว่ามีลักษณะอย่างไร จากนั้นจึงเล่าเรื่องตั้งไข่ให้พลอยฟังว่า
ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกินถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่าอุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรืออย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย
พลอยบอกพ่อว่าต่อไปนี้จะใช้เวลาอ่านและเรียนหนังสือให้มากขึ้น เล่นเกมให้น้อยลง เรามาเล่นเกมและทำกิจกรรมเพื่อทบทวนกันนะครับ ฟังเรื่องตั้งไข่แล้ว น้องๆก็อย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องตั้งเอ๋ยตั้งไข่นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะคำว่าตั้งไข่หมายถึงอะไรเอ่ย อ่าหมายถึงให้เราตั้งใจ เราเรียนนะคะ ให้เราตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจขีดเขียนนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดในหน้า สามสิบสอง กันนะคะอ่าให้เราเปิดไปเลยนะคะในหน้า สามสิบสอง ข้อ สิบเอ็ด คุณครูจะให้ลูกๆเขียนวงกลมรอบข้อ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โดยคำถามจะเป็นคำถามที่ อยู่ในเรื่องของ วรรณคดีลำนำตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน โดยคุณครูจะมีคำถามมาให้นักเรียนสามข้อด้วยกันนะคะ ให้เราอ่านคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อนะคะ แล้วทำเครื่องหมายวงกลมนะคะ ในข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ กอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะ ให้วงกลมเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ